สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเช้าวันพุธเนาะอุ้ยอาทิตย์หนึ่งพอดีพี่น้องบ่ได้เฮ็ดวิดีโอ <laughs> ต้องขออภัยหลายๆนะพี่น้องยากแฮงเนาะช่วงนี้ยากแฮงวันจันทร์ค่อยไปอัน จันทร์ที่แล้วนะพี่น้องก็ ยากเนาะยากอีหลีจักมันยากหยังอะยากนั่นยากนี่เนาะ วันพุธก็แม่น วันพุธไปไสวันพุธฝนตกพี่น้องฝนตกก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะยากนำห้องน้ำนี่ล่ะเนาะ อันซื้ออัน แผ่นกระเบื้องมานะพี่น้องซื้อแผ่นกระเบื้องมาแล้วก็ อัน มันใส่บ่ได้พี่น้องมันใส่บ่ได้เพราะว่าอัน มันบ่มีโต๊ะคลิกอะนะมันแบบคลิกล็อกอะนะพี่น้องคลิกล็อก บัดนี้โต๊ะคลิกมันบ่มีทั้งขามันก็ได้เอาไปเปลี่ยนพี่น้องใครแน่แต่เอาไปเปลี่ยนแล้วเขาอันก็คืนเงินให้เลยนะพี่น้องเฮาก็ไปซื้อ อันใหม่มาพี่น้องก็ไปซื้ออันใหม่มาสองกล่องแต่ว่าหั้งแพงกว่าเก่าพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้อง <laughs> พามารายงานตัวเด้นี่แบบว่าเอ้ายายสุพรรณเจ้าสิเอาเฮ็ดวิ YouTube ล่ะติคืออัน บ่เฮ็ดนะพี่น้องเนาะก็บ่ยากนี่ล่ะยากอันนำมื้อนี่ล่ะก็ซีเรียสนำล่ะพี่น้องเวลามันซีเรียสแล้วมันก็บ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ดหยังเนาะซื้อมาแล้วก็มาอัน แล้วก็มาวางอะนะพี่น้องมาวางอันมาวางใดจังซี่เนาะพี่น้อง นี่ตอนแรกซื้อมามันบ่มีตัวนี้พี่น้องมันซื้อเอียนเลียนไปเรื่อยนะพี่น้องบ่มีตัวนี้ตัวล็อกตรงนี้เนาะมัน ตัดไปเลยนะมันก็เลยเอาไปเปลี่ยนเขา แต่ว่าซื้ออันตัวนี้มาแล้วนะพี่น้อง ซื้อตัวนี้มาแล้วก็ ลองมาปูเบิ่งพี่น้องในพื้นห้องน้ำ ตัวเก่านั่นตอนที่ห้องน้ำมัน นี่เขามาเปลี่ยนท่ออันส้วมมันนะพี่น้องส้วมมันตันพี่น้องมันตันทิชชู่มันไปอัดอัดหลายแล้วมันกดบ่ลงอะนะ ก็ได้ให้เขามาอัน มาถอดส้วมออกก็เบิดไปหลายร้อยอยู่เด้พี่น้องกว่าสิได้ถอดแล้วเบิดไปหลายร้อยบ่พอแถมยังเดี๋ยวมาเปลี่ยนพื้นใหม่อีกเบิดหลายร้อยกว่าอีกบัดนี้น้ำมันก็มาไหลลงนี่อีกน้ำส้วมไหลลงนี่อีกนี่เห็นบ่ โอ้ยปกติช่วงนี้ซีเรียสแฮะค่ะขนาดต้นคริสต์มาสก็ยังบ่ได้เอาอันมาตั้งอยู่พี่น้องปกติแล้วเดือนธันวาเขาก็สิเริ่มตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วต้นคริสต์มาสมาอัน มาตั้งมาหยังแล้วนะแต่ว่าพวกข่อยยังยากอยู่นะพี่น้องแต่ว่า ของขวัญน่ะก็ได้แน่ละเด้ <laughs> ของขวัญน่ะก็ได้แน่ละก็ส่วนมากก็สิเป็นพวกลงช็อกโกแลตนี่ล่ะพี่น้องแล้วสิพาขึ้นไปเบิ่งอัน สิพาขึ้นไปเบิ่งอันเนี่ยล่ะ ห้องน้ำพี่น้อง <laughs> สิพาความไปเบิ่งความชั่วร้ายในห้องน้ำเนาะโอ้ยพี่น้องจะแม่นมันยากเด้อคันแม่ เนี่ยพี่น้องก็พ่อเจสสิกาเราก็เริ่มมาปูแล้วเนาะ พี่น้อง ทางรวมมันก็สิเป็นไหมจังซี่ล่ะพี่น้อง น้ำมันก็หัวลงไปนะ เบิ่ง ความชั่วร้ายนี่อันส้วมก็เอาออกพี่น้องส้วม ท่อส้วมมันอยู่นี่แหละพี่น้องบัดนี้เขาก็เอาส้วมมาตั้งแล้วก็มาต่อกันเลยนะ มันก็สิต่อออกไปทางนอกมันก็สิ อัน เขาเอิ้นหยังล่ะ มันก็สิไปต่อลงทางลุ่มพุ่นนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ทำความสะอาด แล้วก็สิเปลี่ยนพื้นใหม่แล้วก็ปูไปน้อยหนึ่งแล้วพอหนูเจสสิกาแล้วก็ปูไปน้อยหนึ่งพี่น้องอยู่ ว่าแต่อย่าให้มันอัน แตกอะนะ มันแตกพี่น้องเฮือนก็สิรกแหน่จักหน่อยก็สิปวดประสาทนะพี่น้อง <laughs> ปวดประสาทบ่มีกระจิตกระใจสิอันเฮ็ดวิดีโอเลยเนาะเมื่อวานพวกข่อยก็พากันไปอัน โอ้วันจันทร์ที่แล้วพี่น้องไปงาน antique ไปงาน antique ไปงาน antique แล้วก็วันอังคารก็ไปไสวะ วันอังคารไปไสหนออุ้ย ก็แบบว่ายุ่งตลอดแล้วพี่น้องวันอังคารไปไสวะ วันพุธก็ฝนตกก็พากันไปไสอีกนี่ล่ะ <laughs> ไปหลายหม่องอยู่พี่น้องคิดบ่ออกไปหลายหม่องอยู่หั้งบ่ได้อยู่เรือนเป็นแบบว่าอัน ได้พักได้ผ่อนเต็มที่หรอกพี่น้องมีแต่เรื่องซีเรียส เรื่องซีเรียสนะช่วงนี้ก็หนาวพี่น้อง3องศา2องศาติดลบช่วงอันหิมะตกกันติดลบแต่ว่ามื้อนี้ก็ประมาณ3องศาเนี่ยพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีเด้อข้อยสิไป car boot sale อยู่แต่ว่าขี่จักรยานไปบ่ได้พี่น้องมันหนาวแฮง สู้บ่ไหวเนาะเบิ่งพี่น้องบรรยากาศแดดออกมื้อนี้โอ้ย แดดออกพี่น้องเบิ่ง นั่นล่ะ แดดออกอยู่ช่วงนี้ <coughs> แดดออกแดดออก แดดออกนี่ถือว่าดีแฮงพี่น้องหนาวมันก็ยังมันหนาวก็บ่แฮงปานใดเนาะพวกต้นผักบุ้งข่อยก็เกือบบ่รอด เกือบบ่รอดคือกันพี่น้อง อัน สภาพมาเบิ่งต้นผักบุ้งมื้อนี้พามาเลาะพี่น้องทักทายพอได้หายคิดถึงแล้วท่านผู้ชมสิว่าอันสิหายข่อยเนาะข่อยได้เอาเข้ามาในบ้านพี่น้องมันเหี่ยวแห้งมันหนาวเนาะ มันติดลมมันหนาวเนาะก็ อันเฮาก็ป้องน้องแป้งแนงขึ้นพี่น้องจักสิรอดบ่รอดก็ถามมาลุ้นกันช่วงอัน ช่วงหยังล่ะช่วงอันซัมเมอร์อันส่วนมากเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่อัน greenhouse greenhouse ที่จริงว่าแม่น greenhouse หรอกก็เอิ้น conservatory เนาะพี่น้อง โอ้ยจะแม่นหยังวะหนาวคักหนาวแน่เมืองไทยหนาวหรือบ่พี่น้องนะยามนี้ก็สิหน้าหนาวแล้วเด้ มันก็ตายเบิดพี่น้องก็บ่ยั้งกันเนาะผักอีตู่ข่อยก็ปีนี้ก็บ่ได้เก็บเลยเพราะว่า ช่วงหน้าร้อนว่าหันว่าสิขายบ้านน่ะนะก็เลยบ่ได้เก็บต้นมันไว้นะพี่น้องบ่ได้เก็บปกติแล้วสิเก็บใส่อัน ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้ช่องฟรีซไว้นะแต่ว่าปีนี้บ่ได้เลยเนาะพี่น้องบ่ได้อันผักอีตู่เลยเนาะแต่ว่าก็ มีในมันอยู่หรอกน้อยหนึ่งพอได้กาปีหน้านะพี่น้อง ก็มาเบิ่งพวกโหระพาข่อยพี่น้อง ข่อยอันกาอันพากลายเป็นโหระพาเบิดจังวะ ผักโหระพาก็เริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้องมันหนาวแห้งเนาะ เบิ่งมันเริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้อง โหระพาก็อันนี้ละในมันก็สิเอาในมันนี่ละปีหน้าก็สิได้เบิ่งยอดมันเหี่ยวลงแล้วพี่น้องแต่ว่าผักแพรวนี่ทนหนาวได้ทนหนาวได้ดีพี่น้องผักแพรว ผักแพรวก็เอาไว้หลายต้นอยู่เนาะได้สองต้นนี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิมาเพาะไปอีกอยู่บ่จักนะพี่น้องผักแพรวงามแฮงเบิ่งพี่น้องปกติแล้วข้อยสิตัดได้แต่ว่าปีนี้ข้อยบ่ตัดข้อยสิปล่อยมัน บัดนี้ก็ <coughs> ต้นหยังล่ะอีก ต้นอันไอ้ อิหยังเขาเอิ้นต้นอันนี้ฮะ ดอกกระดาษน่ะนะพี่น้อง ผักอีตู่ก็ตายแล้วผักหอมเปรย์นี่บ่ค่อยได้กินหรอกพี่น้องแต่ว่าเอาต่อไว้อยู่ ต่อไว้อยู่มันก็เหลือส่ำนี่ล่ะพี่น้องผักแพรวแล้วก็ ต้นอัน หัวสิงไคก็น่าสิรอดอยู่คันเอามาไว้ทางในเนาะหัวสิงไคแล้วก็ต้นนี้มันค่อยตัดนะเหลือแต่ตอมันก็ขึ้นมาแบบหลายพี่น้องเนาะก็เหลือส่ำนี่ล่ะ อัน <laughs> ก็เลยสิเหลือส่ำนี่ล่ะพี่น้องเนาะปกติแล้วปีนี้ <coughs> คือว่าล่ะพี่น้องปีนี้ก็เอาบ้านลงเข้าตลาดก็ยังบ่มีไผมาอันซื้ออยู่เด้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันบ่ดีนำเด้พี่น้องเศรษฐกิจมันบ่ดีก็คืออันค่าดอกเบี้ยดอกหยังก็แพงหั้นนะพี่น้องก็บ่ค่อยมีคนอยากย้ายบ้านปานใดเนาะเขาก็มันก็ขายยากแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังหั้นนะ ก็ขายได้มื้อใดก็มื้อนั้นเพราะว่าเราก็บ่ได้ <coughs> อันซีเรียสปานใดแต่ก็ซีเรียสอยู่นะแต่ว่าข้อยอยากย้ายนะพี่น้องอยากย้ายแรงข้อยน่ะอยากย้ายแรงเพราะว่า อยากได้หม้องเก็บของเพิ่มหั้นนะพี่น้องอยากได้ห้องเก็บของเพิ่ม อัน <coughs> แม่ย่าเลาก็เฒ่าแล้วพี่น้อง แม่ย่าเลาก็เฒ่าแล้วเวลาเลามาจั่งซี้เลาก็ต้องได้ไปเช่า โรงแรมอยู่แล้วก็ไปอยู่รถบ้านน่ะนะรถบ้านก็อันเขาเอิ้นว่าคาราวานน่ะนะพี่น้องเป็นอยู่รถบ้านเวลาลมเวลาหยังมันก็ หนาวอะนะพี่น้องมันหนาวมันหยังคันเรามีบ้านหลังใหญ่ขึ้นมีห้องเพิ่มแม่ย่าเลามาเลาก็สิได้มาพักมาหยังจั่งซี้นะมันก็สิบ่หนาวก็สิบ่ได้เปลืองเงินก็คิดไปหลายอย่างล่ะพี่น้องเลาก็เฒ่าแล้วนะซี้นะ หั้นล่ะก็ท่าเบิ่งว่ามันสิได้ขายบ่เนาะ ก็มาลุ้นกันตอนแรกคันว่า ถ้าบ่ขายก็สิเฮ็ดห้องเพิ่มก็มาเฮ็ดห้องเพิ่มก็สิยากอีกนะพี่น้อง ยากหยังยากไปขออัน กับหลวง ยากอันผู้รับเหมาคันเขาเฮ็ดดีก็ดีไปคันเราบ่เฮ็ดดีก็ปวดหัวอีกนะกับผู้รับเหมาจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็มีผู้รับเหมาดีผู้รับเหมาบ่ดีคือกันล่ะกับเมืองไทยพี่น้องอยู่เมืองนอกก็ได้ บางเทื่อเขาก็รับงานไปได้หลายหม้องจั่งซี้นะเขาก็ เฮ็ดให้เราบ่ได้เต็มที่จั่งซี้นะก็ เราก็คิดยากนะเราก็ ท่าเบิ่งว่ามันสิขายได้บ่นะพี่น้อง <laughs> ก็ท่าเบิ่งว่ามันสิขายได้บ่ปีนี้โอ๊ยลุ้นคักๆแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่บุญพาวาสนาสิส่งเนาะว่ามันสิเป็นแนวใด นั่นล่ะปกติแล้วปีนี้แม่ย่าเลาสิมาอันคริสต์มาสเดะแต่ว่าเลาล้มมื้อวานนี้แม่ย่าเลาล้มอัน บ้านเลาก็มีปัญหาคือกันเด้พี่น้องบ้านแม่ย่านั่น อัน <laughs> เป็นก็เป็นพร้อมกันพร้อมกันเด้ครอบครัวข้อยแม่ย่าเลาอันล้มแบบว่าอัน พื้นมันน่ะนะน้ำมันอัน ท่อคือกันนั่นล่ะพี่น้องท่อแตกหรืออิหยังนี่น้ำเต็มไปเบิดเอาโลดจักแม่นท่อไผแตกหรอกข้อยบ่ได้ อันฟังปานใดนะแบบว่าท่อแล้วน้ำโหงน้ำหยังจั่งซี้เนาะห้องคนอื่นนะมันไหลมาใส่ บัดนี้ลาวก็ต้องได้เฮ็ดพื้นเฮ็ดหยังใหม่นะพี่น้อง เสียเงินประมาณ 10,000 ปอนด์พี่น้อง 10,000 ปอนด์ก็ตกเป็นเงินไทยก็สิ 440,000 430,000 นะพี่น้อง บัดนี้แต่ว่าลาวพื้นเขามารื้อออกเบิดแล้ว บัดนี้มันพื้นบ่เสมอกัน แม่ย่าลาวย่างลงมาจากในเทิงเฮือนแล้ว ลาวก็เลยล้ม ลาวเลยล้ม บัดนี้ลาวว่าลาวก็บ่ได้ไปหาหมอดอกพี่น้อง แต่ข้อยก็บอกให้ลาวไปหาอยู่ ลาวก็บ่ไปหา แต่ว่ามันก็ช้ำหั้นนะพี่น้อง ผู้เฒ่าล้มเนาะ มันก็ช้ำก็หยังจั่งซี้นะ ลาวก็สิว่าจักสิเคลมประกันได้บ่ บ่บุญเนาะพี่น้อง ไป 10,000 พู้นนะ โอ้ย 10,000 แพงแท้เด้พี่น้อง หาเงินบาทเงินสิบคือกันเด้ คนอังกฤษนี่บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ คือข้อยคือกันนะพี่น้อง หาเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็หาเงินจาก 20 บาทคือกันเนี่ย 50p ปอนด์หนึ่งนะพี่น้อง ปอนด์หนึ่งก็ 40 บาทจั่งซี้เนาะ ปอนด์หนึ่ง 2 ปอนด์ 3 สิได้เป็นร้อยเป็นหยังก็ใช้เวลาเติบอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นหาเงินง่ายง่ายๆเลยเด้ บางคนเขาก็เฮ็ดงานเบิดมื้อ ชั่วโมง เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงก็ 10 ปอนด์เนาะ 10 ปอนด์ คันแม่นตีเป็นเงินไทยมันก็ประมาณจักบาทละ 400 พี่น้อง คันตีเป็นเงินไทย 400 แต่ว่าอาหารอยู่นี่นะพี่น้อง คือจั่งกินเบอร์เกอร์กินหยังจั่งซี้นะพี่น้อง กินกะ มันก็เท่าใดล่ะ คันว่าแซนด์วิชเนี่ย 3 ปอนด์ 4 ปอนด์พู้นเด้พี่น้อง <laughs> เกือบเฮ็ดงานครึ่งชั่วโมงพู้นเด้ จั่งได้กินแซนด์วิชอันหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง กะรายได้กับรายจ่ายมันก็ตอนนี้อาจจะรายจ่ายน่ะหลายกว่ารายรับก็ได้นะพี่น้องเนาะ เอาละ คลิปนี้ก็ <laughs> มาเม้ามอยหอยสังสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องนั้นเรื่องนี้จั่งซี้เนาะ นั่นล่ะก็ยากพี่น้อง ที่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอบ่แม่นหยังดอก ยาก ยากแฮงพี่น้อง ยากนำเฮือนนำซานนี่ล่ะ ยากนำคน มันมีปัญหาแล้วมันก็ซีเรียสนะพี่น้อง มันซีเรียส มันก็บ่มีแบบว่า energy สิมาเว้าสู่ฟังนะพี่น้อง คนนั้นก็ซีเรียส ผู้นี้ก็ซีเรียส สิกินหัวกันตายนะพี่น้อง นั่นล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ